สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ลาวก็โพสต์ว่าลาวสิร้องเพลงผัวเถื่อนนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีกระแสเยอะแยะมากมายนะครับ ดราม่าทาง FC นะครับ ก็ไปว่าลาวนะครับ ว่าลาวบ่จดทะเบียน เป็นผัวเถื่อนซั่นพี่น้องนะครับ แทนที่ลาวเนี่ยสิโกรธสิฟ้องนะครับ บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ ลาวกลับมาแต่งเพลงครับ แล้วก็สิมาร้องเพลงครับผม โอ้ย เกิดหยังขึ้นครับ ลาวแก้วิกฤตเป็นโอกาส นั่นคือหัวการตลาดอีหลีครับ ทุกท่านครับผมนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากที่ลาวโพสต์มาแบบซี้นะครับ ทางทนายพัฒน์ก็ร่วมแจมด้วยนะครับ บอกว่าเอาข้อยเป็นพระเอกซั่นว่าพี่น้องนะครับ ทางทนายพัฒน์มาขอสมัครเป็นพระเอก MV นะครับ ทุกท่าน โอ้ย คักแน่ คักแท้ คักว่า แล้วก็มีน้องสแตมนะครับ ก็มาแจมมาเมมด้วยนะครับ น้องชินจังก็ยังบ่รู้เรื่องครับ พี่น้อง ลาวคิดไว้ทำไว้นะครับ หลายคนหลายท่านอยู่ในค่ายน้องๆ โตเกียวมิวสิกก็ยังบ่รู้นะครับว่าลาวสิร้องเพลง แล้วก็ลาวสิแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เพลงผัวเถื่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ หลายคนบ่รู้ครับ ในค่ายนะครับ โอ้ย นั่นแหละครับพี่น้อง หัวคิดเร็ว การเร็วตามกระแส เร่งด่วน ทันด่วนครับ แค่ชื่อเพลงก็ดังแล้วครับพี่น้อง ผัวเถื่อนนะครับ เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ มารอฟัง รอปั่นวิวซั่นว่าพี่น้องนะครับ มาเมม รอฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เอ้า เปิดโตมื้ออื่นนี่ซะเปียงละเพลง อยากฟังแล้วซั่นครับพี่น้องนะครับ โอ้ย อยากเห็นเด้ อยากเต้นเด้ เอาเวอร์ชันเร็วๆนำเด้อ ผัวเถื่อนซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า มาสร้างว่าแท้ล่ะ ซั่นว่า อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ถืกใจข้อยหลาย จัดไปโลด ซั่นว่าพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้อง กระแสนี่มาแฮงแล้วก็ดังอีหลีครับพี่น้องนะครับ ขนาดมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเว้าให้ฟังครับ มื้อนี้หนุ่มอ๋องไปย่างอยู่ตลาดนัดครับ แม่ค้าเพิ่นก็แซวกันครับพี่น้อง บอกว่าผัวเถื่อนมาแล้ว ซั่นว่าพี่น้อง มีลุงท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นไปขนของมานะครับ แล้วก็แม่ค้าก็แซวว่า ผัวเถื่อนมาแล้ว ซั่นพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็งง เอ้า ผัวเถื่อนอยู่ไส หนุ่มอ๋องก็หันหน้าไป เอ้า บัดใดเพิ่นแซวกัน ป๊าด พี่น้อง ดังคักดังแน่ครับพี่น้องนะครับ จนแม่ค้าเพิ่นแซวกันเรื่องผัวเถื่อนนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งเอาโลดครับ ขนาดยังบ่ทันได้มีเพลง บ่ทันแต่งเพลงนี่ แสดงว่าแม่ค้าเพิ่นติดตามคือกันครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แทนที่บอสบิ๊กเนี่ยเจอ FC ด่านะครับ ว่าผัวเถื่อนซั่นพี่น้อง แทนที่ลาวสิฟ้องสิหยัง ถ้าเป็นคนอื่นนี่ฟ้องแน่นอนครับ แต่ลาวบ่ฟ้องครับ ลาวตามกระแสเลยนะครับ จัดให้เลยแต่งเพลงเรียบร้อย พร้อมสิร้องเพลงผัวเถื่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ